โดนตกอย่างแรงแบมแบม GOT seven ประกาศชัดเป็นแฟนคลับนางเอกคนนี้ เติบโตอย่างมีคุณภาพแถมยังมากไปด้วยความสามารถที่หลากหลายรอบด้านสำหรับศิลปินหนุ่มแบมแบมกันพิมุกภูวกุล หรือที่หลายคนรู้จักแบมแบม GOT seven ทำให้ทุกวันนี้กลายเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงโด่งดัง มีแฟนๆไปทั่วโลก ไปไหนก็มีแต่คนรักเอ็นดูและให้การสนับสนุนอย่างล้นหลาม แต่ล่าสุดมีอีกหนึ่งเรื่องราวเซอร์ไพรส์เมื่อแบมแบม GOT seven ได้ไปออกรายการ The Driver และบางช่วงบางตอนได้พูดถึงนางเอกคนสวย ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกว่า ผมชอบพี่ใบเฟิร์นครับ เป็นแฟนคลับเขา ย้อนกลับไปหนัง จี ดี เอช เรื่องอ้ายคนหล่อลวง ที่ผมรับร้องเพลงประกอบหนังก็เพราะว่าพี่ใบเฟิร์นเล่นเรื่องนั้นนั่นเอง และนี่ก็เป็นรายละเอียดคลิปข่าวที่นำมาอัปเดตในวันนี้นะคะ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ